สวัสดีครับ พี่น้องชาวคีเตอร์และก็ชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะครับ ในช่วงนี้นะฮะโควิด เป็นช่วงสงกรานต์นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า สถานการณ์เรื่องโควิดนะครับมาแพร่ระบาดทั่วโลก นะครับเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านโดยปริยาย นะครับ ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องราวของไม้ตกกระถางสักนิดหนึ่ง นะฮะเพื่อที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านที่ต้องการสร้างไม้ใหม่ นะที่สร้างไม้ตกกระถางนั้นจะทำอย่างไร นะครับ เป็นเป็นวิธีการที่สำเร็จเลยนะฮะอย่าง อย่างไม้ต้นนี้คือไทรใบกลม ไทรใบกลมนี้นะฮะถ้าย้อนเข้าไปยุคประมาณสักยี่สิบปี นะครับในยุคนั้นนะฮะในยุคก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นะครับนิยมนำมาเสียบยอดนะครับรากไทร ทำเป็นไม้ช่อแล้วก็ไป ปลูกนะครับเป็นช่อหนึ่งสองสามหรือช่อเดียว นะครับช่อรวมช่อเดียวแล้วก็นำไปปลูกประดับหน้าบ้านหน้าอาคารสถานที่นะครับก็ทำให้สวยงาม นะครับเป็นไม้แปลกมากเลยในยุคนั้นนะครับ หลังจากผ่านมาประมาณเนี่ยสัก ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยนะฮะ ในปัจจุบันนี้ช้อนเงินช้อนทองนะฮะมาแทนที่ ไทรใบกลมแล้วนะครับ นะเพราะว่าช้อนเงินช้อนทองนั้นเป็นไม้ที่ใบเล็กกว่านะครับ แล้วก็สวยงาม นะฮะเวลาใบเขาก็จะช้อนขึ้น นะฮะจะสวยงามกว่านะครับ ไทรใบกลมก็เลยถูกนะครับถูกลืมไปชั่วขณะ นะครับ ไทรใบกลมต้นนี้นะฮะ ผมไปตัดมาจาก ต้นใหญ่นะครับ เวลาเขาเลี้ยงไปจนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะตัดส่วนบนนะฮะ ให้ให้เป็นช่อนะครับเป็นช่อเป็นทรง ครึ่งวงกลมนะครับเป็นเป็นวงกลมนั่นเอง พอตัดนะฮะส่วนบนถูกตัด นะกิ่งก็จะหนีลงไปข้างล่างแบบนี้เอง นะครับก็เลยจะกลายเป็นทรงตกกระถางนะครับถ้าเราต้องการสร้าง เราก็ไปตอนตรงโคนนะตรงโคนโคนกิ่ง นะตอนแล้วก็นำมาลงกระถางในลักษณะนี้ก็จะเป็นไม้ทรงตกกระถางได้เลย ในส่วนของกิ่งตรงนี้ก็ต้องเลี้ยงรอนะครับรอเขา นะครับไม่จำเป็นต้องว่าต้องถูกเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสัดส่วนของกิ่ง นะก็จะออกมาแบบนี้นะฮะอันนี้หนึ่งปีแล้วครับที่เลี้ยงไว้ในกระถางนี้ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับไม้ต้นนี้นะครับในลักษณะนี้หลายต้นนะครับ ผมก็ได้นำมา ไปตอนโคนกิ่งมาจาก ไทรใบกลมที่เขาทำเป็นไม้ช่อไว้ นะหลังจากนั้นก็เลี้ยงนะครับทำให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็จะแตกออกมา เราค่อยมาจัดระเบียบของกิ่งนะก็จะได้ไม้ทรงตกกระถาง นะครับที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงไทรใบกลมนะฮะไทร ช้อนเงินช้อนทองอะไรก็แล้วแต่เลี้ยงแบบนี้แล้วดึงดึงให้ตกกระถางเลยนะก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของของเขาไม่โตนะฮะธรรมชาติของไม้เนี่ยถ้าถ้าเขาตกกระถางผิด ผิดทิศทางของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยโตครับจะไปโตในส่วนบนอย่างกิ่งนี้นะครับ เพราะนั้นผมจะต้องริดใบก่อนเพื่อให้เห็นโครงสร้างก่อนนะครับ ไปดูกันนะครับ
จุดเด่นของไม้กลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช้อนเงินช้อนทอง หรือจะเป็นไทรใบกลมนะครับ เขามีลักษณะคือการเจริญเติบโตเขาค่อนข้างช้านะครับ เขาจึงนิยมนำยอดนะครับมาเสียบเป็นไม้ช่อ นะฮะการที่เราจะเลี้ยงให้กิ่งได้ขนาด โครงสร้าง เจริญเติบโตได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาหลายปีทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทางลัดนะของผมเองก็คงจะไปหาไม้จาก ในลักษณะนี้แหละฮะไปตอนมานะกิ่งที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็มาสร้างนะมาจัดโครงสร้างเท่าที่เขาจะอำนวยให้เรานะครับในการสร้างสรรค์งาน นะครับเพราะว่าจะให้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นคงเป็นไปไม่ได้ก็พอที่จะได้ในการ ประดับตกแต่งประดับสวนนะครับเป็นการฝึกหัด นะครับในการสร้างงานบอนไซต่อไปนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะฮะถ้าท่านมีไม้ลักษณะนี้ในข้างบ้านริมสวนก็นำมาสร้างได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.